กับฉัน ติดเกาะ
ถูกต้อง
บอกเลยว่าละครคู่วุ่นลุ้นแผนรักเนี่ย สายฮาจริงๆ มีมุมน่ารักมุ้งมิ้งชวนขำของคู่พระนางมาให้แฟนๆ ได้อมยิ้มกันเป็นระยะ โดยเฉพาะขวัญอุษามณีน้อมรับกับฉายาแองจี้สายมโนไปเต็มๆ ส่วนวิน ธาวินแฟนๆ ยกให้เป็นพระเอกจอมวางแผนร้ายนักนะคุณศิลา หลายคนเทใจส่งคะแนนสงสารให้กับแบงค์อาทิตย์กันเป็นแถว แบงค์ปลื้มมาก
ผมรักขอจัน
ส่วนน้องใหม่คณะริญญารัตน์ขอฝากเนื้อฝากตัวกับแฟนๆด้วยคน รวมทั้งคู่วุ่นรุ่นเล็ก อันทยพลและอ้อมอังคณา ที่ทำให้แฟนๆต้องคอยลุ้นว่า คู่นี้จะลงเอยกันหรือเปล่า
ต้องขอบคุณพี่วินพี่ขวัญที่เป็นคู่จิ้นในตำนานที่ตอนนั้นผมยังอยู่มัธยมกันเลยเนอะ
โอ้ยตอนนั้นเด็ก
เด็ก
ประถมหรือเปล่า
ย้อนอย่าย้อนอย่าย้อน
เหมือนทุกคนพูดถึงตั้งแต่ละครยังไม่ออนอะเราก็เลยเหมือนกับว่าอยู่ในกระแสของพี่ๆเขาไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จากกระแสเทรนด์ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยซึ่งขวัญก็ได้มีโอกาสได้แบบไปดูหรือว่าคนแคปมาให้ขวัญอะไรอย่างเงี้ยต้องขอบคุณบทละครค่ะ เพราะว่าบทละครเขาสามารถอธิบายให้เรา create ออกได้ว่าเราจะเล่นออกมายังไง
เรื่องนี้ก็ห่างหายไปนานนะครับพอกลับมามีคนต้อนรับก็รู้สึกดีใจนะ รู้สึกอบอุ่นว่ายังมีคนแบบพอรอดูผลงานเราอยู่อะไรเงี้ยครับ
กระแสในโลกโซเชียลก็มาแรงครับ โดยเฉพาะ Twitter ที่แฟนๆ ต่างพูดถึงละครเรื่องนี้กันเยอะมากๆ ทำเอาขวัญอุษามณีที่อยากจะเช็คกระแสขอจันกับเขาบ้าง เลยต้องขอสมัคร Twitter ไว้คุยกับแฟนละคร งานนี้วิน ธาวินใจดีจัดให้ครับ
ตอนแรกที่ละคร on air เนี่ยพี่หรือว่าคนก็มาบอกเราว่าเนี่ยติดเขาเรียกติดเทรนด์ทวิตป่ะ
ครับใช่
ขวัญก็แบบฮะไม่ได้แล้วขวัญต้องไปดูแล้วว่าคืออะไร
ก็คิดชื่อใหม่ก็ทะเลาะกันอยู่นะ
ก็วุ่นวายกับเรื่อง
วินบอกเอาขวัญติ้งเอาขวัญติ้งต้องไหมเอาขวัญคิด
ขวัญจะ30ไหมขวัญยูซี่
วิน ธาวินซี่
ทาวินซี่ซี่เหมือนกัน
คืนนี้จะพลาดได้ยังไง คู่วุ่นลุ้นแผนรัก หลังข่าวภาคค่ำเจอกันนะครับ
โอ้น่ารักและน่าดูจริง ๆ นะฮะ สวยจริงๆน้องขวัญเรื่องเนี้ย
อ๋อเมื่อคืนก็มีฉากอารมณ์เหมือนกันนะ หลายคนก็ให้กำลังใจใน IG โอ้โหเพียบเลย